มื้อนี้หลังจากเลิกการเลิกงานมาห้าโมงแลง ส่วนคุณชายเพิ่นก็สิเข้าป่าคือเก่านั่นล่ะจ้า โสระยาก็สิมาหาเฮ็ดกับข้าวแนวอยากแนวกินสู่คุณชายกิน ก่อนอื่นก่อนสิไปหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็สิมาหาเลือกซื้อผักซะก่อน ผักมื้อนี้ก็บ่ได้ซื้ออิหยังหลายอย่างหลายแนวดอกเด้อจ้า โสระยาก็สิซื้อแต่ผักอีตูดีหรือว่าใบแมงลักนั่นล่ะถ้าเห็นซื้อผักอีตูดีนี่บ่แม่นเมนูหยังดอกก็สิเป็นเมนูอาหารอีสานบ้านเฮานี่ล่ะจ้า ถามพ่อค้าเด้พ่อค้ามีใบแมงลักไหมคะพ่อค้าตอบว่าไม่มีมีแต่ผักอีตูดีว่าซาน <laughs> กะโสระยาเห็นว่าเพิ่นเป็นคนเพชรบุรีคนไทยเนาะโสระยาก็เลยถามเป็นภาษาไทยแล้วผักอีตูดีมื้อนี้โสระยาก็สิซื้อไปบ่หลายดอกเด้อจ้าซื้อจักห้าบาทก็พอตอนที่โสระยาสั่งพ่อค้าก็บ่ได้บอกเพิ่นเนาะว่าจักบาทเพิ่นก็จับให้สิบบาทโสระยาก็เลยว่าขอซื้อห้าบาทได้ไหมคะเอาไปมันก็เน่ามันก็เสียกินไม่ทันพ่อค้าเพิ่นก็บ่ว่าหยังเพิ่นก็จัดให้อย่างไวเลยจ้าคุณชายเธอสิได้เข้าป่าหาเห็ดก็สิท่าพี่ชายข้างห้องซะก่อนเพราะว่าเพิ่นก็มีลูกน้อยเนาะลูกเพิ่นก็สิแอ่วห้องไปนำนั่นนะซื้อผักแล้วเรียบร้อยโสระยาก็สิมาหาล้างเห็ดตัวบัดทีนี้เห็ดที่คุณชายเพิ่นได้มามื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดปวกก็สิมีเห็ดตะไคร้กับเห็ดละโงกปนมาแหน่จักหน่อยส่วนคุณชายก็สิมีหน้าที่หาส่วนโสระยาก็สิมาหานั่งล้างจั่งซี้แหละจ้าขนาหน่อไม้โสระยาก็สิมานั่งเฮ็ดหน่อไม้สับหน่อไม้เฮ็ดหน่อไม้ส้มสู่พี่น้องเบิ่งหน้าเห็ดออกแล้วก็สิมานั่งขูดขาเห็ดแกงเห็ดสู่พี่น้องกินตัวบัดทีนี้เห็ดนี่คุณชายเพิ่นไปหามารวมทั้งหมดกับวันหยุดก็ได้ประมาณห้าโลเด้อจ้าแต่ว่าเพิ่นก็สิขายไปนำสามโลอีกสองโลก็แบ่งกันคนละครึ่งกับพี่ชายข้างห้องจริงตอนแรกก็สิว่าบ่พากันขายดอกแต่ว่าเอื้อยในหอนี่เพิ่นก็มีญาติมาจากทางกรุงเทพเพิ่นก็ได้มาขอซื้อตอนแรกคุณชายก็ปฏิเสธเพิ่นเด้เพราะว่าเห็ดมันเพิ่งออกรอบแรกก็บ่ทันได้พากันกินพากันแกงจักเทื่อแต่ว่าพากันคิดไปคิดมาก็เหลือโตนเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นก็มาไกลจากกรุงเทพเลยขายให้เพิ่นซะก่อนแล้วมันก็ออกอีกดอกเห็ดนั่นน้องเบิ่งแต่ดอกเห็ดละโงกเนี่ยเป็นหยังบักอย่างใหญ่เลยนี่ก็เป็นเห็ดละโงกขาวเด้อจ้าพี่น้องไข่มันนี่ส่ำหน่วยไข่ไก่เลยกันมาเฮ็ดงานอยู่นี่ปีแรกๆนี่พากันตกใจเลยเด้บ่เคยเห็นไข่เห็ดละโงกใหญ่ปานนี้ดินของเพิ่นก็สิอุดมสมบูรณ์ไปนำแน่นั่นล่ะอย่างหนึ่งที่ต่างจากบ้านโสระยาก็คือว่าคนแถวนี้เวลาเขาขุดเห็ดปวกนี่ขุดฮอดรากฮอดโคนจนว่าจอมปลวกขึ้นมานำแหมแต่ว่าแถวบ้านโสระยาจิ้มเอาน้อยๆแน่ๆก็พอแล้วบ่ได้ขุดเลิกพอปานนั้นเฮ็ดแล้วแล้วก่อนสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็สิมาหุงข้าวไว้ซะก่อนเพื่อข้าวเฮาสิสุกพอดีล่ะกับข้าวเฮาก็แล้วข้าวนี่ก็สิล้างจักสองสามน้ำพู้นล่ะเพราะว่ากินบ่ทันมอนมันขึ้นละแหมข้าวเก่ากินบ่ทันละหมดอยู่อยู่ทางบ้านเกี่ยวข้าวอีกล่ะแม่โสระยาว่าส่งเงินมาเด้อเกี่ยวข้าวละเด้ว่าซั้นหุงข้าวแล้วเรียบร้อยก็สิมาหาข้างหม้อแกงตัวบัดทีนี้ข้างหม้อไว้ระหว่างท่าหม้อเดือดหม้อฟดก็สิมาหาล้างผักซะก่อนผักมื้อนี้ก็สิบ่มีอิหยังดอกเด้อค่ะสิมีแต่ผักอีตูดีหรือว่าใบแมงลักนี่ล่ะจ้าเพื่อเป็นการบ่เสียนาฬิกาโอ้บ่แม่นเอาใหม่เอาใหม่เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาโสรยาก็สิมาตำบักพริกเพื่อสิเอาไว้ถ้าใส่ในหม้อนั่นล่ะสิบ่ได้ใส่อิหยังหลายอย่างหลายแนวดอกเด้อจ้าก็สิใส่แต่บักพริกจักสี่ห้าหน่วยแล้วก็หอมแดงแล้วก็ใส่เกลือไปนำเด้อตำโขกๆแต่พอหยาบๆก็พอแล้วล่ะหม้อเฮาก็เดือดก็ฟดได้ที่แล้วเรียบร้อยโสรยาก็สิฟ้าวใส่บักพริกลงไปเลยที่สำคัญก็อย่าลืมน้ำล้างครกเด้ของแซ่บของนัวก็อยู่ในน้ำล้างครกเด้สิบอกให้ใส่บักพริกลงไปแล้วเรียบร้อยก็ฟ้าวหยุมเห็ดใส่อย่างไวเลยจ้าก็สิมาทำการปรุงรสเด้บัดทีนี้ก็สิใส่อิหยังล่ะอันดับแรกเฮาก็ใส่ผงชูรสซะก่อนของแซ่บของนัวก็อยู่ในผงชูรสคือกันเด้ถ้าผู้ใดบอกว่าเจ้าของน่ะเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บเจ้าลองใส่ผงชูรสเบิ่งเด้อจ้าสิได้รู้ว่าเจ้าของเฮ็ดแซ่บหรือบ่แซ่บใส่ผงอร่อยลงไปแล้วเรียบร้อยก็ฮาดน้ำปลาแดกลงไปเลยจ้าน้ำปลาแดกนี่ก็สิบ่ได้ตวงอิหยังเด้ก็สิใส่ตามความเหมาะสมนั่นล่ะเพิ่มความกลมกล่อมด้วยน้ำตาลนิดนึงหลังจากผ่านไปบ่ถึงห้านาทีหม้อเฮาก็เดือดก็ฟดเต็มที่แล้วเรียบร้อยโสรยาก็สิทำการโคเลโคเลแหน่จักหน่อย
อืม หัก อีก ความ หัก เทพ หัก ก็ พี่ อัน พา อีก คน หัก ล้าง เทื่อ เขา เขา เห็น หู ค่ะ โซ กะ ตำ ที่ ใส่ เพิ่ม หลัง เอ้า
คนไปคนมาลืมใส่บักขามเปียกตัวนี้พี่น้อง เอฟ ซี คือบ่บอกโสรยาแหน่ว่าลืมใส่บักขามเปียกนั่นนะด้วยนางเอกของเฮาเลยจ้าผักอีตูดีแบบหอมๆห่วยๆเลยตบท้ายด้วยการซิมเบิ่งรสชาติได้ที่แล้วเรียบร้อยก็สิมาหาเปิดเบิ่งหม้อข้าวตัวบัดทีนี้เอ้าข้าวก็สุกแล้วเฮาก็สิรอช้าอิหยังล่ะกลิ่นหอมห่วยๆปานนี้มาเด้อจ้าพี่น้องมาซดแกงเห็ดปวกกับโสรยาเด้อจ้าอยากสิบอกว่าแซ่บหวานคักขนาดเลยหม้อแรกถ้วยแรกคำแรกของปีเด้นี่นะ
นะ ตก